กลายเป็นที่จับตามองอย่างมากนะคะสำหรับภาพร่วมเฟรมของตั๊กแตน ชลดากับหนุ่มหล่อหุ่นล่ำที่ศิลปินอย่างตั๊กแตนได้โพสต์ลงทางอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นห่วงใจดวงโตจนบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตต่างพากันตั้งข้อสงสัยว่างานนี้จะใช่การเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่า ซึ่งภาพดังกล่าวนอกจากจะเป็นการเผยให้เห็นช็อตหวานๆแซ่บๆขณะที่ทั้งคู่ยืนโอบไหล่แนบชิดตัวติดกันทั้งกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกอีกแล้วในส่วนของช่องคอมเมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคำถามเด็ดที่พิธีกรชื่อดังอย่าง PK ปิยวัฒน์เข้ามาเปิดประเด็นเคลียร์ข้อสงสัยสั้นๆแต่ได้ใจความว่าแฟนกลับถูกสาวตั๊กแตน ชลดาตอบด้วยการตั้งคำถามว่าหล่อไหมล่ะงานนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นการกระตุ้นต่อมสงสัยอย่ารู้ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆสาวตั๊กแตนใช่แฟนหรือเปล่านะคะยังไงสำหรับเรื่องนี้ต้องรอให้สาวตั๊กแตนออกมาชี้แจงค่ะ